แน่วันนี้เซิร์ฟเวอร์จีนได้ทำการอัปเดตการเพิ่มอัตรา rate drop เจ้าตัว KING ร่างที่ หนึ่ง ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในตู้กาชาของตั๋วแดงอีกด้วย อีกทั้งตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าเนี่ยจะตกเป็นของตัวอะไร ราชาทะเลลึกร่างที่ สอง ก็น่าใช่ ราชาใต้พิภพโอกาสก็เป็นไปได้ หรือไม่แน่ สอง ตัวละครตัวนี้อาจจะแบบ เอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีคำตอบให้นิดๆหน่อยๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรับชมคลิปวิดีโอนี้แบบตัวเต็มก็อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนย่อ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มเข้าใกล้สู่สิ้นเดือนแล้วนะ เพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้กระผมเองก็จะมาทำการคาดเดาตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีน
Okay.
ซึ่งจากเดือนที่แล้วเนี่ยที่ผมได้คาดเดาไปเนี่ยจะมีพวกเจ้าตัวฟุบุกิร่างที่สองกาโร่ร่างที่สองด้วงร่างที่สองและตัวละครอื่นๆอีกมากมาย แต่คลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมคาดว่าตัวละครตัวใหม่ที่กำลังจะเข้าเนี่ยอาจจะตกเป็นของปีศาจเหมือนเดิมอีกแล้วนะคุณผู้ชม ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการคาดเดาอันนี้เนี่ยเป็นแค่การคาดเดาล้วนๆซึ่งการคาดเดามันก็ไม่ใช่การที่จะมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็คือการคาดเดาเพราะการคาดเดาการคาดคะเนมันก็เป็นหลักของการคาดเดาไม่น่างงนะคุณผู้ชม
Okay.
<laughs> ก็อย่างแรกที่ผมอยากจะเอามาอ้างอิงนั่นก็คือข้อมูลตารางตัวละครนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขาอัปเดตพวกฮีโร่มาเยอะมากๆ ตั้งแต่เจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้าน ไปยันทัตสึมากิร่างสองหน้ากากสองอัศวินขับเคลื่อนปู่บอมแล้วก็เจ้าตัวซุยริว ถ้านับรวมๆเจ้าตัวฮีโร่เนี่ยจะมาอยู่ทั้งหมดประมาณ หก ตัวนะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นปีศาจอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว พร้อมกับเปิดตัวละครใหม่เป็นระดับ
Okay.
เอส เอส อาร์ บวกนั่นก็คือเจ้าตัวเด็กดอกหรือจักรพรรดิเด็กร่างสองจากนั้นเนี่ยจะเป็นพวกปีศาจหมดเลยนะทั้งหมดสามตัว มันก็เลยทำให้ผมคาดเดาว่าตัวละครที่ สามสิบ เนี่ยอาจจะเป็นปีศาจอีกหนึ่งตัวก็ได้ และหลังจากที่ตัวละคร สามสิบ มาปุ๊บ ก็จะกลายเป็นระดับฮีโร่สัก หนึ่งถึงสอง ตัว แล้วก็กลายเป็นปีศาจสัก สามถึงสี่ ตัวถ้าเขาปะปนกันไปนะ เพราะฉะนั้นตัวละครที่น่าจะเข้ามามากที่สุดเนี่ยก็คงไม่พ้นพวกเจ้าตัวราชาใต้พิภพหรือถ้าในเกมเซิร์ฟไทยที่เขาแปลมาก็คือราชาใต้ดิน และอีกหนึ่งตัวก็คือเจ้าตัวราชาทะเลลึก เพราะว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยเราสามารถพบเจอและพบเห็นได้ตามด่านทั่วๆไป ที่สำคัญเลยตัวละครสองตัวนี้เนี่ยมันมี skill มาให้เราได้เห็นค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะคุณผู้ชม
不愉快。消えて。
กาดมาค่อนข้างที่จะสูงสุดๆ เพราะก่อนหน้านี้ตัวละครอย่างโบรอสร่างรีมูฟอร์มมันก็ได้อัพมาแล้ว เจ้าตัวด้วงร่างที่สองที่ในเกมมันก็มีในเนื้อเรื่องมันก็อัพเข้ามาแล้ว อย่างนั้นสองตัวละครตัวนี้ไม่น่าพลาดอย่างแน่นอนครับสำหรับร่างที่สอง แต่ส่วนตัวผมก็ยังเชื่อมั่นในทีมงานค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกระดับ
Okay.
เอส เอส อาร์ ธรรมดาก็เป็นได้ และที่สำคัญคอปีศาจก็ควรเปลี่ยนมาใหม่อยู่เหมือนกันนะ ซึ่งถ้าเราอิงจากตารางเนี่ยเจ้าตัวเกียโรเกโร มันอยู่มาหลายเดือนมากเลยนะคุณผู้ชม ตั้งแต่ตัวละครระดับที่ สิบเอ็ด นะของฝ่ายปีศาจจนมาถึงณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็ข้ามเวลาไปแล้ว สิบหก เดือนหรือราวๆประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งนะ คือแบบ meta ปีศาจอะไรมันจะยาวนานขนาดนี้ครับเนี่ยขนาดทีมฮีโร่ยังมีปู่บอมมาคั่นกลาง เพราะฉะนั้นทีมปีศาจมันก็ต้องมีบ้างสิ และที่สำคัญพวกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ตัวอื่นๆเนี่ยก็มีโอกาสเป็นร่างที่สองได้เหมือนกัน อย่างเช่นเจ้าตัว KING ร่างเสื้อดำอันนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่ก็ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเจ้าตัวกาโร่ร่างสองนะ เพราะว่า KING ตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมี skill อะไรโดดเด่นเลยใน Anime นะ ส่วนมังงะจะเป็นยังไงอันนี้ผมขอไม่ดึงข้อมูลมาละกัน เพราะว่าตัวเกมมันไม่ได้อิงข้อมูลมาจากมังงะนะครับ จะเป็นร่างใส่ hood ที่สู้กับ จี โฟร์ ก็ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าร่างนี้ในตอน Anime เนี่ยรู้สึกว่ามันจะหนีเข้าไปในห้องน้ำนะคุณผู้ชม ส่วนท่านี้ในเกมมันก็มีแล้วนะ หรือจะเป็นตอนที่สู้กับตะขาบอาวุโส อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะใช้โทรโข่งในการตะโกนเรียกไซตามะออกมาต่อย ซึ่งในเกมมันก็อัปเดตฉากนั้นมาแล้ว แต่รูปแบบ skill ของเขาเนี่ยจะเป็นการตะโกนด่าชื่อพ่อชื่อแม่นั่นเอง <laughs> เอาเป็นว่าก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งสักประมาณวันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวผมจะไปหารูปหลุดจากทางแฟนเพจที่เขา
Okay.
spoil มาให้ ว่าสรุปแล้วตัวละครใหม่เดือนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไร แต่เปอร์เซ็นต์ที่น่ามามากที่สุดนั่นก็คือ สอง ตัวละครตัวนี้นั่นเอง หลังจาก สอง ตัวละครตัวนี้มันมาครบเมื่อไหร่เนี่ยผมคาดว่าตัวละครใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยอาจจะผุดเข้ามาภายในตัวเกมมากขึ้นกว่าเดิม กาโร่ร่างสอง core หลักใหม่ของทีมปีศาจซุปเปอร์ดาร์กชายร่าง เอส เอส อาร์ บวกแทงท็อป เอส เอส อาร์ บวกอะตอมิก เอส เอส อาร์ บวก โอ้โห ไอตัวนี้น่าจะมีเหมือนกันนะ และก็ สอง ตัวละครตัวนี้บอกเลยว่ามีร่างปีศาจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใน Anime มันปรากฏออกมาให้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้ลืมพูดไปก็ขอพูดแทรกหรือพูดดักไว้ก่อนละกันสำหรับตัวละครที่มันเป็นระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยจะไม่มี core skill แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเท่าที่ในตัวเกมนะตอนนี้มันอัปเดตมาทั้งหมด สี่ ตัวละคร ซึ่ง skill ที่
Okay.
สี่ ที่มันเพิ่มเติมมาเนี่ยจะเป็น skill พิเศษ ส่วนเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าเจ้าตัวกาโร่ร่างสองอาจจะเป็น core skill ใหม่ของทีมปีศาจเนี่ยก็คาดว่ามันอาจจะมาเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ธรรมดานั่นเอง แล้วก็กาชา return ของเจ้าตัวระดับ เอส เอส อาร์ บวกกับอุปกรณ์เฉพาะของ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยภายในตัวเกมก็มีเหมือนกันนะจ๊ะคุณผู้ชม ซึ่งการ return ของจักรพรรดิเด็กในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยจะมาวันที่ประมาณ สิบห้า สิบหก มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะในเดือนสิงหา ส่วนอุปกรณ์เฉพาะจะเป็น return ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แต่ถ้าเป็นตารางของเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กต้อง return ในตัวละครที่ สามสิบ นั่นก็คือเดือนตุลาคมนะ เพราะเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นวัคซีนแมนร่างสอง มิถุนายนจะเป็นโบรอรีมูฟฟอร์มกับ return ของเกลวิน แล้วก็กรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวด้วงร่างสองกับ return เจ้าตัวเฮลไฟเฟมสาเหตุที่มันเรียงมาไม่เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยบอกไปเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยมันเอาเจ้าตัวกระบองเหล็กมาลงขายในเดือนธันวาคู่กับเจ้าตัวกาโร่เพราะฉะนั้นตารางตัวละครเนี่ยมันต้องตามหลังเซิร์ฟเวอร์จีนอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆนะหวังว่าข้อมูลในส่วนนี้คงจะไม่งงกันนะคุณผู้ชม แล้วก็คาดว่าเดือนหน้าตัวละครใหม่มาเนี่ยผมกะว่าจะมาเปิดกาชาให้เพื่อนๆได้ดูนะเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็ดองตั๋วดำไว้เยอะอยู่พอสมควรแต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์เนี่ยผมว่าเก็บสักร้ ร้อยแปดสิบ ใบจะดีที่สุด เพราะว่าการทำตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยแม่งแพงมากนะคุณผู้ชม โดยการที่เราจะได้รับตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกมาเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีตัวละครร่างที่หนึ่งของตัวละครนั้นๆก่อน ยกตัวอย่างจักรพรรดิเด็กร่าง เอส เอส อาร์ ธรรมดา เมื่อเราอยากจะอัปเกรดเป็นร่าง เอส เอส อาร์ บวก เราก็ต้องกดที่ลูกแก้วตรงนี้ครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นให้เราทำการเก็บสะสมชิ้นส่วนหินเปลี่ยนร่างจาก เอส เอส อาร์ ธรรมดากลายเป็น เอส เอส อาร์ บวกของฝ่ายฮีโร่หรือฝ่ายปีศาจจำนวน สี่ เม็ด เมื่อเก็บครบแล้วก็ทำการผสานรูปไปได้เลยทั้งหมด สี่ รูปภาพ ต่อมาเราก็ต้องไปเปิดกาชาตู้ตัวดำเพื่อหาเจ้าตัวลูกแก้วของร่างที่สองตัวละครนั้นๆมาอีกหนึ่งลูก
Okay.
เมื่อได้มาแล้วทำการกดรวมร่างตรงนี้ไปได้เลยนะ หลังจากนั้นเพื่อนๆจะได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกมาทันทีจำนวนสองดาว และเศษชิ้นส่วนในการอัพดาวของตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยมันสามารถใช้เศษสากลระดับ เอส เอส อาร์ เพื่อแลกเปลี่ยนเป็น เอส เอส อาร์ บวกได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ skill พิเศษอันที่สี่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ก็สามารถกดที่ลูกแก้วกำปั้นตรงนี้ได้อีกหนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็ไปหาเศษหินอันนี้มาเหมือนเดิมทั้งหมดสี่เม็ดปลดล็อกเกราะป้องกันปลดล็อกรองเท้าแล้วก็ปลดล็อกเลือด หลังจากนั้นก็หาลูกแก้วของตัวละคร
Okay.
เอส เอส อาร์ บวกตัวนั้นๆมาอีกสองลูกแก้ว เมื่อทำการปลดล็อกครบแล้วก็สามารถอัปเกรดเลเวลนี้ให้กลายเป็นเลเวลสองเต็มขั้นได้เลยนะ ส่วนเศษหินพวกนี้ก็หาได้จากการเปิดกาชาแล้วก็กิจกรรมภายในเกมถ้ามันมีมานะ แต่ถ้าใครไม่มีร่างที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะ เพราะว่ากาชาตู้ตัวดำระดับ เอส เอส อาร์ บวกมาเนี่ยมันจะมีการเพิ่มอัตราการ rate drop ร่างที่หนึ่งมาให้ด้วย แล้วก็ถ้าเราเปิดกาชาครบหนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งเนี่ยมันก็จะได้รับการันตีลูกแก้วมาอีกหนึ่งลูก ส่วนหินตัวนี้ภายในกิจกรรมหนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเนี่ยมันจะแจกอยู่แค่สามเม็ดเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆเปิดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ใบเนี่ยยังไงแม่งก็มีหินเหลือเฟือครับผม เอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากให้มีตัวละครตัวอะไรเข้ามาในเกมมากที่สุดในเดือนหน้าเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันถ้าหากว่าผมว่างเดี๋ยวผมจะเข้าไปกดไลค์กดหัวใจ และก็ตอบคอมเมนต์ให้ถ้าหากว่าใครมีคำถามที่อยากจะถามมานะฮะและก็สุดท้ายนี้แต่ไม่ท้ายที่สุดเหมือนเดิมเลยก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้กันไปอย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน